คลิปเนี้ยไปซื้อไอติมที่เซเว่นแล้วก็มายืนรออียายไปซื้อไก่ย่าง สักพักนึกขึ้นได้เซเว่นเป็นเหมือนบ้านแหละ กลับเข้าไปใหม่ ดู เดินเล่นเป็นบ้านตัวเองเลย ไปหยิบลูกบอลเข้ามาเฉย ไม่ได้ซื้อนะ หยิบออกมาจากตะกร้าเฉยๆนั่นแหละ แน่ยังจะมาทำหน้าทะเลนอืม ล้มไปตุบหนึ่ง ขอให้ตรงคอนเซปต์นิดหน่อย และเนี่ย เจอ FC ดู ทั้งคุยทั้งเขิน
ขอได้ไหมอ่ะ
มาครบแล้ว
ฮะ ขอได้ปะ โอเค
บ๊ายบายก่อน ทางนี้บ๊ายบาย
หวยออกอะไร
ยังพูดไม่ได้
บอกเลขก็ได้บอกเป็นนี้ก็ได้ ขอขอกินบ้างได้ไหมอ่ะ โอ้ใจดีมากเลย
เออมองอยู่
นี่เพิ่งไปซื้อรองเท้าใหม่มาเมื่อวาน
อีกคู่นะ
ติดตามจริง
แล้วพี่ก็ใจดีแหละ เห็นกินไอติมเลอะ เอาทิชชู่มาให้เช็ดปากด้วย
บอกว่าให้พี่ด้วย
อืมเอ็นดูแหละ พอเสร็จแล้วก็เตรียมกลับบ้าน ดูปล่อยเดินเองน่าจะช้า สรุปอียายอุ้มเหมือนเดิม